สวัสดีครับและนี่คือคอนเทนต์ต้อนรับฟุตบอลโลกตอนที่2นะครับผมในตอนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงว่ามีวิธีการในการเลือกทีมฟุตบอลที่จะเชียร์ยังไงแล้วก็สาเหตุที่ผมเลือกทีมสเปอร์แล้วก็ที่มาของมันนะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมไปเริ่มตอนที่2กันเลยครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ และนี่คือคอนเทนต์ต้อนรับฟุตบอลโลกตอนที่2นะครับผม แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นชื่อคลิปกัน ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า เฮ้ย เรามีวิธีการในการเลือกทีมที่จะเชียร์ยังไง แล้วก็คำถามที่มีเยอะมากเลยนะครับ ในเวลาผมเล่น Q&A นะครับทุกวันอาทิตย์เนี่ยทุกคนก็จะเข้ามาถามกันว่าทำไมผมถึงเชียร์สเปอร์นะครับ วันนี้ในคลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมเราถึงเชียร์ทีมนี้ แล้วก็เราเลือกทีมเชียร์ยังไง ทีมมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มคอนเทนต์ช่วงฟุตบอลโลกตอนที่2กันเลยครับ ไป แต่ก่อนที่เราจะไปกันนะครับผมวันนี้พิเศษสุดๆนะครับเพราะว่าเรามีสปอนเซอร์นะครับก็คือตัว Honor Pad 8 นั่นเองนะก็เป็นอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการหาข้อมูลแล้วก็เตรียมตัวมาพูดในวันนี้นะครับผม โอเค ก็เรามาเริ่มที่หัวข้อที่ว่าเฮ้ยเราจะเลือกทีมเชียร์ยังไงก่อนนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆรู้จักก่อนว่ามันมีบอลทีมชาติแล้วก็บอลสโมสร ถ้าใครยังไม่ได้แม่นเรื่องฟุตบอลพื้นฐานนะครับลองกลับไปดูคลิปที่แล้วได้ฟุตบอลจะมีฟุตบอลทีมชาติแล้วก็ฟุตบอลสโมสรนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะขอลงที่ฟุตบอลสโมสรแล้วกันเพราะว่าฟุตบอลสโมสรเนี่ยมีทีมเยอะมากนะครับผมฟุตบอลทีมชาติเนี่ยก็จะมีทีมชาติก็ต่างประเทศนะครับก็แข่งอยู่ในช่วงฟุตบอลโลกช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูที่บอลสโมสรกันครับผมเพราะว่าจะมี detail ให้ลงรายละเอียดค่อนข้างจะยิบยิบนิดนึงนะครับผมฟุตบอลสโมสรนะครับผมก็จะมีหลายๆลีกเลยมีลีกเยอะมากแต่ว่าหลักๆที่คนเขาจะดูกันเป็นส่วนใหญ่นะผมขอย้ำนะครับผมก็คือลีกสเปนที่มีชื่อว่าลาลิก้าแล้วก็ลีกของอังกฤษที่มีชื่อว่า Premier league นั่นเองก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะเลือกอะไรนะครับผมแต่สิ่งที่ผมจะบอกเกี่ยวกับการเลือกทีมด้วยส่วนตัวด้วยเหตุผลแล้วก็ด้วยประสบการณ์ของผมนะครับการเลือกทีมมันไม่ใช่การที่เราจะเห็นอะไรแล้วเราก็เลือกมันไม่ใช่มีลีกมาเยอะๆแล้วเราก็จิ้มลีกมันมีอะไรที่มากกว่านั้นครับสำหรับผมเนี่ยผมจะเรียกมันว่ามันเป็นความบังเอิญที่ลงตัวเดี๋ยวไปฟังทฤษฎีเลยครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปฟังประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวดีกว่าว่าสำหรับผมเนี่ยการเลือกทีมเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับผมว่าสำหรับผมเนี่ยการเลือกทีมมันไม่ใช่แบบเฮ้ยเรามีทีมมาหนึ่งแผงแล้วเราจะเลือกทีมอะไรสำหรับผมเนี่ยการเลือกทีมมันเหมือนเป็นแบบมันเป็น inspiration มันเป็นหรือว่าเป็นความประทับใจอะไรแบบนั้นอะยังไงทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงคือเวลาเราเริ่มจากการที่เราชอบฟุตบอลก่อนเนาะรอบตัวเราอ่ะมันจะกลายเป็นฟุตบอลเองโดยอัตโนมัติเลยใน Facebook ก็จะมีฟุตบอล ในชีวิตทุกอย่างก็ฟุตบอลแต่เราก็จะยังไม่ได้มีทีมที่แบบ มันช่างตราตรึงใจแล้วก็ติดตามแล้วก็สนับสนุนเขามาตลอด จนถึงเรามาถึงช่วงหนึ่งครับผมที่แบบเรามาได้แรงบันดาลใจจากมันบางอย่าง เช่น อาจจะเป็นคุณพ่อที่ดูฟุตบอลแล้วก็เชียร์ทีมนี้ แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ย เห็นแล้วเราก็ดูเขาแข่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ย การแข่งความสามารถของเขาแรงบันดาลใจมันเรียกว่ามันมีแรงบันดาลใจมันสร้างความประทับใจให้เราได้ อะไรแบบนี้ หรืออาจจะชอบเพราะชุดสวยก็เป็นไปได้นะ ชอบเพราะชุดสวยเสร็จแล้วก็ไปลองดูเขาแข่งแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันสร้างแรงบันดาลใจดี หรืออาจจะเป็นการชอบนักเตะสักคนนึงถ่ายใน Facebook เจอเราชอบนักเตะสักคนนึงก็เลยติดตามเขามาตลอดเสร็จแล้วก็ไปติดตามที่ทีมเขาแล้วก็เห็นว่าทีมเขาเนี่ยมีเรียกว่าไงมีแรงบันดาลใจมีทัศนคติที่ดีช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เราได้ แบบเนี้ยมันคลิกหมดเลยครับผมของพวกนี้มันแบบมันกึกปุ๊บแล้วก็จะติดตามจะเชียร์ทีมนั้นมาตลอด ผมพูดตอนนี้ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจนเดี๋ยว ผมจะมาเล่าให้ฟังด้วยว่าเฮ้ยผมเนี่ยเริ่มเชียร์สเปอร์ได้ยังไงเอาจริงส่วนมากมันเป็นเรื่องของแบบจังหวะที่มันพอดีลงตัวกันแบบคือตัวผมเองเนี่ยก็เรียกว่าดูบอลมานานมากๆเลยนะก่อนจะแบบกึ๊บเชียร์สเปอร์เนี่ยมันเป็นช่วงเหมือนแบบที่มันคลิกกันพอดีมากกว่ามันไม่มีแบบเรารู้จักทีม 20 ทีมแล้วเราก็แบบ เอาทีมนี้มันไม่ใช่แบบนั้นนะสิ อันนี้มันอาจจะยังไม่เห็นภาพสักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังแล้วกันว่าผมเองนะครับผมเริ่มเชียร์สเปอร์ได้ยังไงนะครับผมก็เป็นหนึ่งในคำถามที่ Q&A ทุกอาทิตย์มีทุกรอบอย่างละหนึ่งรอบ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปตอบกันด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าทำไมผมถึงเลือกเชียร์สเปอร์ แต่ก่อนที่จะไปนะครับผมนี่คือ Honor Pad 8 ครับผมหรือว่าสปอนเซอร์ของเราในวันนี้นั่นเอง เย่ ก็หลังจากที่ผ่านการใช้งานมานะครับประมาณ 1 อาทิตย์เนาะในการทำงานในการหาข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าตัว Honor Pad 8 นะครับผมเป็นแพดที่เหมาะกับการทำงานนะครับผมดูหนังดูซีรีส์หรือว่าดูฟุตบอลด้วยนะครับผมคำถามคือจุดเด่นหลักๆของมันเลยเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนั่นเองโดยหน้าจอของมันเนี่ยที่มีความกว้างถึง 12 นิ้วนะครับผมแล้วก็ตัวหน้าจอแสดงผลนะครับผมเป็น Honor Full View นะก็ความคมชัดมากถึง 2K กันเลยทีเดียวถือว่าสุดยอดมากๆแล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งของมันเลยเนี่ยคือเรื่องของตัวลำโพงนั่นเองนะอย่างที่บอกครับผมว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์สุดๆไปเลยเพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้มีลำโพงมากถึง 8 ตัวนะครับผมมีทั้งหัวแล้วก็มีทั้งท้ายฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะเหมาะมากๆนะครับกับการดูหนังดูซีรีส์ฟังเพลงนะเสียงนี่มากันครบทั้งแหลมทั้งเบสเลยนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยมันยังเหมาะกับการพกพาด้วยนะครับเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมีน้ำหนักเพียงแค่ 520 กรัมเท่านั้นและความบางของมันเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเลยเพราะว่ามันบางแค่ 6.9 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะและแน่นอนครับผมว่าในยุคนี้ที่เราใช้สายตากันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันนะครับผมหน้าจอตัวนี้นะครับผมได้รับการรับรองว่าสามารถลดแสงสีฟ้าแล้วก็ลดการกระพริบซึ่งช่วยปกป้องดวงตาของเราได้ผมไม่ว่าจะดูซีรีส์อะไรมากแค่ไหนก็ไม่มีปัญหานะครับผมและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมคิดว่าเป็นจุดเด่นมากๆเลยก็คือเรื่องของหน้าจอที่มันใหญ่ขนาดนี้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คนนะสำหรับผมเนี่ยผมว่าเอามาเล่นเกมนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเพราะว่า คือหน้าจอมันใหญ่อะ ผมก็ชอบที่จะเอาไอ้ตัวนี้ไปเล่นเกมเหมือนกันนะครับตอน1อาทิตย์ที่ได้มาเนี่ยก็เอามาทำงานแล้วมาสามารถเอามาเล่นเกมได้ด้วยหน้าจอที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ราคาที่เป็นมิตร โอเคประมาณนั้นนั่นคือจุดเด่นที่น่าสนใจของสปอนเซอร์ของเราในวันนี้นะครับโอเคครับผมกลับไปเข้าเรื่องของเรานะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่าผมเชียร์สเปอร์ได้ยังไงครับผมไปดูกันครับ โอเคต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ ดูบอลนะครับมาสักพักใหญ่ๆละเอาจริงถ้าเพื่อนๆเห็นผมมาแบบน่าจะเห็นผมใส่เสื้อบอลวาไรตี้มากไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลผมเคยใส่นะเสื้อบอลแมนยูเสื้อบอลแมนซิตี้ผมใส่คือผมดูบอลมานานมากรู้จักเรื่องฟุตบอลมาน่าจะตั้งแต่ม.2 น่าจะตั้งแต่ม.2 ผมดูบอลมาตลอดเลยนะก็คือดูขำๆแหละอาจจะมีช่วงหนึ่งที่แบบอาจจะอินกับอะไรบ้างก็เชียร์แมนซิตี้อยู่ช่วงหนึ่งก็เชียร์ให้เขาชนะครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ก็เชียร์ลิเวอร์พูลเหมือนกันนะก็เชียร์ให้เขาชนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบโอ้โหอินอะไรที่แบบจะมาดูทุกนัดอะไรขนาดนั้นนะแค่นั้นเลยครับผมฉะนั้นจะเห็นผมเก่าๆรูปเก่าอาจจะมีเห็นใส่เสื้อแมนซิตี้บ้างก็มีลิเวอร์พูลบ้างนะครับเรื่องราวของผมกับสเปอร์เนี่ยเริ่มขึ้นเมื่อไหร่อาจจะเห็นว่าของสะสมของสเปอร์ค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าผมเพิ่งจะเชียร์สเปอร์มาได้ปีนี้น่าจะเข้าปีที่2เองนะ ก็ต้องเล่าไปเมื่อปีที่แล้วปี 2021 ช่วงบอลยูโรนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ดูบอลหรอกช่วงนั้นนะก็ดูสนุกสนุกแต่ก็กลับมาดูบอลยูโรเป็นเหมือนบอลแรกๆมั้งที่กลับมานั่งดูสดหมดตอนนั้นมันถ่ายทอดสดอะแอโรซอฟอะไรนั่นนะช่วงนั้นนะครับก็เป็นช่วงที่กลับมาดูฟุตบอลดูแมตช์จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าดูบอลก็สนุกดีบวกกับตอนนั้นเนี่ยเพิ่งได้ PS4 มาเลยทั้งดูบอลแล้วก็เล่นเกมบอลด้วยเล่นเกมเนี่ยเล่นเป็น Tottenham Hotspur กับเล่นเป็นลีดเล่นเป็น2ทีมเล่นเป็นทีมใหญ่ทีมนึงเป็นทีมเล็กทีมนึง อันนี้ไม่รู้อะไรดลใจให้เริ่มกันรู้สึกว่าตอนนั้นน่าจะชอบเพราะเสื้อสีขาว แค่นั้นเลยพอหลังจากนั้นเนี่ยก็โอเคก็ดูบอลไปด้วยก็อินกับบอลอยู่เท่านั้นเล่นเกมก็เล่นเกมฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เวลาก็ผ่านไปบอลยูโรก็จบลงใช่ไหมเสร็จแล้วก็เปิดฤดูกาลนัดเปิดฤดูกาลผมจำได้เลยครับแล้วก็เป็นนัดแรกด้วยที่ผมรู้สึกแบบ คลิกกับแบบทีมฟุตบอลอะไรสักทีมหนึ่งผมจำได้ว่านัดแรกวันนั้นอ่ะมันเป็นนัดที่แมนซิตี้เจอกับสเปอร์เป็นนัดเปิดสนามแล้วก็รู้สึกจะมีคู่หนึ่งคือลีดเจอกับแมนยูมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเลือกดู2คู่นี้เพราะว่าเล่นเกมเป็น2ทีมนี้ก็เลยอยากเห็นของจริง แค่นั้นเลยแค่นั้นเลยแบบแค่นั้นเลยจริงๆลีดก็ไม่มีอะไรนะนั้นก็จบไปถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะแพ้แมนยูนี่แหละแล้วพอตกดึกใช่ไหมผมก็ดูแมนซิตี้กับสเปอร์ต่อเลยนะครับคืนนั้นเป็นนัดแรกที่ดูแล้วรู้สึกว่าแบบนี่คือฟุตบอลที่ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นซอนฮึงมินที่ยิงนำแล้วก็นำ 1-0 จนจบเกมทุกอย่างที่เกิดขึ้นในนัดนั้นไม่ว่าจะเป็นลูกยิงไม่ว่าจะเป็นการป้องกันจนนาทีสุดท้ายทำให้สเปอร์สามารถชนะแมนซิตี้ที่ตอนนั้นเนี่ยเป็นเต็งแชมป์ได้แล้วก็ฤดูกาลนั้นก็จบด้วยการเป็นแชมป์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็สร้างแรงบันดาลใจให้ผมติดตามสเปอร์มาตลอดถึงทุกวันนี้เลยแค่นั้นเลยครับผมลูกยิงของซอนทุกอย่างจริงๆคือผมไม่ได้ตั้งใจจะดูบอลด้วยซ้ำแบบไม่ได้ตั้งใจแบบก็ดูดีกว่า2ทีมนี้ดู เพราะว่าเราเล่นเกมเป็นเขามาเราอยากเห็นเขาตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยดูแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็มาถึงจุดที่แบบเราอินกับมันเราแบบคลิกกับแบบช็อตที่แบบมันลุ้นมันตื่นเต้นมันแบบมาได้จนถึงทุกวันนี้ผมถึงบอกว่าการที่เราจะเลือกเชียร์ทีมอะไรสักทีมหนึ่งอ่ะมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยแม่งมีทีมมาแบบเรียงเป็น18ทีม19 20ทีมแล้วเราแบบอันนั้นละกันมันอาจจะเกิดจากแรงบันดาลใจเล็กๆผมเชื่อว่าคนที่ดูบอลหลายๆคนก็เป็นแบบนั้นเช่นว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นทีมฟุตบอลคนไทยก็เลยเชียร์และบวกกับการที่มันไปคลิกกันกับจังหวะเล็กๆเหตุผลเล็กๆถึงเชียร์อาจจะเป็นทีมฟุตบอลที่คุณพ่อคุณแม่เชียร์แฟนดูอะไรอย่างเงี้ยนี่คือที่มานะครับอย่างของผมเนี่ยถ้าไม่มีฟุตบอลนัดนั้นถ้าผมไม่ได้ดูแมตช์นั้นเนี่ยผมจะไม่แน่จะได้เชียร์สเปอร์เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าก็ดูแบบคือมันจะเป็นอะไรอย่างนี้จริงๆครับมันจะเป็นอะไรที่แบบมันคลิกจริงๆก็นั่นแหละครับหวังว่าเพื่อนๆจะเจอทีมที่คลิก <laughs> ก็ต้องขอบคุณทาง Honor Pad 8 อีกครั้งนะครับผมที่ทำให้เราได้มีคลิปดีๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็โอเคประสบการณ์บวกกับความรู้ของผมก็หวังว่าวันนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยละกันนะครับโอเค เอาเป็นว่าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ